อ้อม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 
โดนสองนัดคนเจ็บ
เฮ้ยไอ้เฮียเน็ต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 
โอ้ย
เฮียเน็ต
หน้าพี่เลย
เอาไป
แค่
ไหนวะ
หน้าพี่อะข้าง
เฮ้ยไอ้เหี้ยนั่นน่ะ
ซ้ายไหนข้างไหนซ้ายหรือขวา
เน็ตเน็ตเน็ต
หลังบ้านที่
เน็ตกู
เลย
เฮีย
หลังพี่เลย
เว้ยเอ้ยเน็ต แม่งเอ้ยเฮียกูก็จะไม่หัว
เฮ้ย
ออกข้างนอกละ
อู้
ลงข้างล่างแล้วเนอะอ้อม
โอเค ลงล่างนะ
ลงล่างตัวหนึ่งยังอยู่ตัวหนึ่งมันมา
เดี๋ยวจิ
สัตว์เอ้
เต็มมาตา
ยเน็ต
ข้างล่างตัวหนึ่ง
โอเค
กูระเบื่อ เออ โดนอย่าให้มันเล่นอย่าให้มัน
เวลาเวลา
เอ๊ะข้างล่างมันโดดไปไหนวะมันโดดย้อนกลับไปเหรอ รอเพื่อนมันรอเพื่อนมัน กระตุ้นกระตุ้นยิงกระตุ้นมันดิ
อยู่กับนั่น
ยิงกระตุ้นเพื่อน
หลบมุมหลบมุม
เฮ้ยสวย
โอ้โอ้ฮะ
ปัง
เหี้ยแล้ว
มันชุบอยู่พี่มันชุบอยู่วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย
ตายได้ไงวะ
สวย
ตายหมด
โอ้มันโดนระเบิดมันเกือบ
เฮ้ย
หมดหมดหมด
ตาย
เหี้ย King of
ไปไปไปโอ้กูลงมาได้
จากมุมไหนมุมนั้นเหรอ
สวยอยู่ สวยโลนมีรถถังมีรถถัง
ฮะ
มีรถมา
ข้างล่างเลยด้วย
มีรถมา
มีรถมาสองคัน
มีรถจอดนั่นน่ะ
นี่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 
มองไม่เห็น เน็ตกากไอสัตว์เน็ตโอ้ยตายหาแล้วเนี่ย
เตรียมตัวเตรียมตัวปะทะเตรียมตัวปะทะ น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
โอ้ยเน็ต
หน้าเราเจ็บ
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง เจ็บสองเจ็บสอง
ระเบิดไปเฟอร์
เฮ้ย โอ้ยไอ้เหี้ยปิง
น็อกน็อกน็อกโดนระเบิดน็อก
โอ้ กูใครเลย
อุ้ย เปิด
เย้
เปิดแหลก เนอ
พี่เชลกำลังไป
ร์ดีกว่า มึงวิ่งไปผิดทางแล้วไอ้หนุ่ม
ไอ้เหี้ยเน็ต
เหี้ยนี่
มีรถมาอีกคัน
ผมวาร์ป โกโก้อยู่
นั่นแข็งๆไว้
หมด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 
แบบไหน
ช่วยนั้นเร็ว
หมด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 ตรงนี้หมดตรงนี้หมด
ตรงนี้ตรงนี้
เดี๋ยวเข้าลังหินกัน
เฮ้ยแล้วกูล่ะ
เฮ้ย อ้าวแล้วรถไหลต่อ แล้วรถไหลต่อแบบไม่มีอีโก้ ต่างไม่มีใช่ไหมแถวนั้น แถวพี่เชลหรือ เอ้ยเดี๋ยวเงาอะไรวะ
เฮ้ยมีตัวแจมมีตัวแจม
อ้าว airdrop
น็อกหนึ่ง
ตัวแจมจากฝั่งไหนวะ
สวย
นั่นเหรอ
ผมเป็นคนตัวแจม
มาฝั่งพี่มาช่วยหน่อยช่วยหน่อย
วางหินวางหิน ขึ้นไปช่วยพี่เชลได้ไหม
115 115
มาช่วยหน่อยด่วนด่วนด่วนมุมสวยมาก พี่กดอยู่
กำลังไปกำลัง
เดี๋ยวล็อกพื้นที่แถวนี้ไว้
โอ้ยกูโดนระเบิด
เฮ้ยเฮ้ยหมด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 
ทีมาช่วย
ตรงตรงตรง
สวยสวยสวย
ตรงแล้วผมหมด
ไอ้เหี้ย ระเบิดตั้งตุ้ม
มาผมว่าเลย
สวย
ระวังระวังตีในบ้านนะ
โอเคโอเค
เฮ้ยผมเห็นละ
เฮ้ยระเบิด
เฮ้ยเนอร์ หลังเนอร์หลังเนอร์ หลังต้นไม้ ขวาเนอร์ขวาขวา
อยู่ข้างบนเนิน ตัวหนึ่งหลังหมอกหลังหมอก
สวย
พี่เชียร์วงแรงนะ เฮ้ย
สวย
หลังต้นไม้
ตาย
ขึ้นรถขึ้นรถ ขึ้นรถขึ้นรถ
สวย
เฮ้ย
เฮ้ยเห็นปะ
จะมาอย่างนี้ ไม่เห็นไม่เห็น
มันวิ่งออกมาสามตัวมันวิ่งออกมาสามตัว
บอกเลขมาบอกเลขมา
เออ1251215
215 215โอเค
โอ้ย
กูลำก่อนกูลำก่อน
กูจะถอยรถทำไมมันไม่ถอยให้กู
เหี้ยละ เราต้องย้ายนั้นเราอยู่ไม่ได้ตรงนี้
แม่งวงบีบมาหามันเยอะ
ชุบเนอร์ชุบเนอร์
มันชนกันอยู่มันชนกันอยู่ เราปู
เหรอ
smoke ดันเข้าไปพี่เราปู smoke ดันเข้าไป
ได้ได้ได้
ตัวพี่หมดนะ
งั้นพี่ดูให้
เฮ้ยสวยสวยสวยมันเหลือน้อยแล้วมันเหลือสองตัวมันเหลือสองตัวมันเหลือสองตัว คนเราเยอะกว่าเราบุกทีเดียวเราบุกทีเดียว
ปั๊มยาแป๊บปั๊มยาแป๊บ
ปู smoke ช่วยผมหน่อย
ช่วยอยู่กูช่วยอยู่
รอเพื่อนก่อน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 
ผมไม่มี smoke
เอาเลยไหมส่งสัญญาณกันหน่อย
มีกูมี กูวิ่งแล้วเนี่ย
ดันเข้าไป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  มันวิ่งออกมา
ถือปืนนะ
หลังต้นไม้ใช่ไหม
อ่ะเนี่ยตรงข้างกำแพงหลังต้นไม้
หมอบ หมอบเลยหมอบเลยหมอบเลย
มันปาระเบิดปะวะ
ดันเข้าไปดันเข้าไป
มันมาแน่หมอบหมอบหมอบไว้เลยหมอบไว้เลยมันจะมามันจะมาสวยสวยสวย
อุ้ยเชี่ย
มันปาระเบิดมันปาระเบิด
ผมถอยนะผมถอยนิดนึงผมถอยนิดนึง
โอเคโอเคโอเค
ผมหิวยาแป๊บนึง
ใจเย็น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  ใจเย็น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 
อันนี้ผมปาระเบิดทำหลุมนะพี่
สวยสวยสวย วงเรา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 มันมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มันปาระเบิด
มันมาแล้วมาแล้ว
ผมปาระเบิดทำหลุมนะ
โอเค
เฮ้ย
กูดูแพ้
จะปามาตรงพี่แล้วกัน
หลังต้นไม้ นั่นแหละ
โอ้กูตาย
นั่น
ผมเห็นแล้ว
ได้
ผมเห็นแล้วผมแล้ว น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
เอา
สวย
โอ้ยมา ก็มาดีฮะ